โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง ไดรเวอร์ Sound USB เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ คือในโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมให้ไปในแผ่นเรียบร้อยนะครับ ลงให้ตรงกับ Windows ที่ใช้นะครับ สำหรับผมใช้ Windows สิบ นะครับ ผมก็จะลงตัวนี้นะครับ ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ดับเบิลคลิกที่ Setup ครับอ่ากดถัดไปได้เลยครับ กดเห็นด้วยแล้วก็กดถัดไปครับ กดติดตั้งได้เลยนะครับ ก่อนอื่นที่ก่อนที่เราจะติดตั้งไดรเวอร์นะครับ ให้ให้ท่านเสียบกล่อง Sound USB กับคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เพื่อ Sound USB จะได้ลิงก์ลิงก์กับไดรเวอร์โดยตรงนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่เสียบมันจะถามหาตัวกล่องนะครับ อันนี้เขาถามว่าจะให้เริ่มคอมพิวเตอร์ใหม่เพื่อทำงานที่ถูกต้องไหม อันนี้ผมจะยังไม่ยังไม่กดตกลงนะครับ ผมจะเปิดไดรเวอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาอย่างนี้นะครับโอเค คลิกขวาที่รูปลำโพงนี่นะครับ ไปที่การตั้งค่าลำโพงครับ ก่อนก่อนจะรีสตาร์ทนะครับ ให้ตั้งเป็นให้ท่านตั้งเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง รอบทิศทางไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะสำหรับเปลี่ยนเปลี่ยน Channel เจ็ดแปด นะครับ เป็น sub กับ center ตัวนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับ จะสลับจะสลับกันหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมันสลับกันก็มากดตัวนี้นะครับ ไม่มีผลกับเรื่องเสียงนะครับ โอเค หลังจากนั้นกดปิดครับ ตั้งค่าทีเดียวนะครับ แล้วค่อยมารีสตาร์ทนะครับ สำหรับอันนี้ผมจะไม่รีสตาร์ทนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ